ไม่อย่างนั้นเจ้าป้อนข้าสักคำสิ
พอได้แล้ว บัวนพกรดอกเดียวจะเจ็บสักแค่ไหนเชียว ไม่ใช่ว่าเจ้าใช้เท้าเหยียบอสรพิษเก้าหัวและตะบันหมัดใส่นกอินทรียักษ์ไม่ใช่เหรอต้องสำออยขนาดนี้เลยเหรอ
ข้ากล้าหาญตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แก่แล้วสมองเลอะเลือน ซั่งกู ป้อนสักคำสิ ใครจะให้เจ้ามายืนตรงนี้ข้าไม่ได้เชิญเจ้านะ
จะมาหาข้าเหรอ
บัวนพกรที่ทำร้ายเทียนชีมาจากสาบุรพาที่ตำหนักฉางยวนไม่เกี่ยวกับกูจิน ก่อนหน้านี้ข้าประมาทไปจึงมาขอโทษเจ้า
นี่ ผู้ตำหนักฉางยวนมาขอโทษด้วยท่าทีเช่นนี้เหรอคนที่เจ็บคือข้าต่างหากแล้ว
จะรับหรือไม่ก็แล้วแต่เจ้า
สัจเทพเทียนชีเป็นผู้ใหญ่ต้องใจกว้างเรื่องบัวนพกรก็ปล่อยผ่านไปเถอะนะจากนี้ก็ไม่ต้องเอ่ยถึงอีกอ่ะมา
ช่างเถอะ เรื่องนี้เล็กน้อย ข้าเองก็ไม่ได้เก็บมาใส่ใจถึงยังไงข้าก็ยังมีเรื่องสำคัญกว่าต้องทำ นั่นก็คือภายใน1 เดือนนี้จะช่วยสร้างกูฝึกกูจุนศิษย์รักของนางด้วยกัน
หากเป็นเช่นนั้น กูจินคงต้องแพ้แน่
เอาอะไรมาคิดว่ากูจินต้องแพ้แน่ สร้างกูพวกเรามาพยายามกัน1 เดือนจากนี้เจ้าก็น้ำแข็งบ้านั่น
เขตห้วงอนธการ ข้ายินดีให้ยืมเขตห้วงอนธการช่วยกูจินให้เลื่อนขั้นเป็นเสินจิน
ข้าไม่เชื่อเจ้าจะหวังดีขนาดนี้เชียว
ที่เป็นโอสถที่ข้าหลอมเพื่อให้กูจินทะลวงชีพจรเหมัน
เจ้าไปหลอมมาตอนไหน รู้ได้ไงว่ากูจินมีชีพจรเหมันแต่กำเนิดเจ้าหวังเขาแพ้ไม่ใช่เหรอ
สร้างกูบำเพ็ญตบะกับข้า เรื่องของกูจิน ก็ย่อมเป็นเรื่องตำหนักฉางยวนด้วย
สร้างกู พวกเรามุ่งมั่นหน่อยก็แค่โอสถเองไม่ใช่เหรอข้าช่วยเจ้าหลอมเอง
โอสถผสมสุราใครจะกล้ากิน
ข้าขอสาบานใน1 เดือนจะไม่แตะต้องสุราเลย
ใครจะเชื่อ
เจ้า
นี่สร้างกู
เช่นนั้นข้าขอบคุณสัจเทพไปจเวแทนกูจวินด้วย
ไม่เป็นไร
สร้างกูที่ข้ายังมีอย่างอื่นอีกนะ
โอสถเซียนศาสตราวุธเกราะกันภัยสุราชั้นเลิศข้ามีพร้อมหมดทุกอย่าง คงไม่รบกวนคนอื่นให้เป็นกังวล
เจ้าไม่ชอบกูจินไม่ใช่เหรอทำไมถึงมาทำดีด้วย อยากตัดหน้าหรือไง
คืนนี้ยามจือที่ตำหนักเฉาเซิ่งข้าจะมอบกุญแจลับให้เจ้า
สร้างกู เมื่อคืนเจ้ารับปากแล้วนะเจ้าจะมาคืนคำไม่ได้นะ เจ้าทำอะไรเนี่ย
นี่พวกเจ้าเถียงกันพอหรือยัง
เทียนชีเขตห้วงอนธการเหมาะที่จะให้กูจวินบำเพ็ญเพียรที่สุดแล้ว
เอาเถอะไม่ต้องอธิบายแล้ว ข้าไม่อยากฟัง
คืนนี้ยามจือข้าจะรอเจ้า
เดี๋ยวก่อน วันนั้นที่ลงนามสัญญาศึกบอกเพียงว่าหากกูจวินแพ้ข้าจะไปจิ๋วโยทันทีแต่กลับไม่ได้บอกว่าถ้าหากกูจวินชนะข้าควรจะต้องทำยังไง
เหมือนจะใช่นะ
เราทั้งสี่อยู่ด้วยกันพอดีมาปรึกษาไปพร้อมกันเลย
ดูท่าแล้ว ข้าหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้วสินะ
ซั่งกู
ซ่างกู ขอบคุณฟ้าดิน ยิ้มออกสักทีนะ เมื่อครู่หากเจ้าไม่ห้ามข้าไว้ข้าคงแตกหักกับเจ้าก้อนน้ำแข็งนั่นจริงๆ
นี่ไม่ใช่วันฉลองเทศกาลจุดดอกไม้ไฟทำไม
ขอแค่เจ้ามีความสุข ดอกไม้ไฟนี่ข้ายินดีจุดให้เจ้าทุกวัน
คำพูดจากในนิยายของเจ้าเอาไปหลอกเทพธิดาองค์อื่นเถอะ
ซ่างกูเจ้านี่โง่จริงๆหรือแกล้งทำเป็นไม่รู้กันแน่นานขนาดนี้แล้วข้ารู้สึกกับเจ้ายังไง เจ้ามองไม่ออกเหรอ
จื้อหยางยุ่งแทบตาย แต่เจ้า กลับมาเมาอยู่แบบนี้ไม่เหมาะสมซะเลย
ข้าเลือดลมติดขัด ดื่มสุราสักหน่อยให้เลือดไหลเวียน ทำไม อยากจะสู้เหรอ ข้าก็คิดเช่นนั้นพอดี
ช่วยให้เจ้าส่างเมาไม่ต้องเกรงใจ
ข้ารู้ ข้าใกล้ชิดกับซ่างกูเกินไป ทำให้เจ้าไม่พอใจ หึงงั้นเหรอ
เหลวไหล
นึกไม่ถึงเลยนึกไม่ถึง สัจเทพไปจุยเองก็มีวันนี้ เบื้องหน้าเจ้าทำเป็นเข้มแข็งแท้จริงแล้ว กลับขี้ขลาดตาขาว สู้ข้าก็ไม่ได้ อย่างน้อยข้าก็กล้ารักกล้าเกลียดกล้าสารภาพ มีชีวิตอยู่อย่างสบายกว่าเจ้า
ซ่างกูมีชะตาแห่งเทพประมุขไม่ช้าก็เร็วจะต้องดูแลลัญจกรเทพประมุขเรื่องอารมณ์สำหรับนางแล้วเป็นเพียงข้าวหนึ่งเม็ดในห้วงมหานาทีไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร
เจ้ากำลังโน้มน้าวข้า หรือว่าโน้มน้าวตัวเองกันแน่
ขอแค่นางบำเพ็ญเพียรได้ดีมีชีวิตที่ดี นั่นก็เพียงพอแล้ว
พอแล้วสำหรับเจ้าแต่สำหรับซ่างกูเล่า ไปเจีย ข้ารู้สึกว่าเจ้าทั้งน่าสงสารและเห็นแก่ตัวจริงๆ แต่ไม่มีค่าพอให้เห็นใจ